สำหรับวันนี้ พามา ปั่นไฟนะครับให้กับตลาด งานนะครับที่ว่าการอำเภอชุมพวงนะครับ ปั่นไฟให้กับพ่อค้าแม่ค้าตลาดนะครับ ตลาดนัด เป็นงานคอนเสิร์ตนะครับ บริเวณพ่อค้า แม่ค้านะครับ จะอยู่โดยรอบ นี่ลานอนุสาวรีย์นะครับคุณยาโม คอนเสิร์ตจะอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เริ่มปั่นกระแส 16 นาฬิกานะครับ นี่ใช้เครื่องปั่นไฟขนาด 150 kVA นะครับ Airman ในเขตโคราชนะครับ ก็เรียกใช้กันได้เลย มีงานมีการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ ปั่นกระแสไฟสำรองไฟเรียกใช้บริการกันได้เลยนะครับ นี้ก็รอนะครับจ้ำสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็น แยกเฟสแยกสาย เดี๋ยวรอ test อีกที ค่อยแบ่งเฟสอีกรอบ เฉลี่ยไฟนะครับ ไฟเป็น3เฟส ก็ ในเขตโคราชนะครับ มีงานมีการเรียกใช้กันได้เลย เครื่องปั่นไฟให้เช่า พรเจเนเรเตอร์ โคราชนะครับ โทร 0869959229 ราคาเป็นกันเองนะครับ งานเล็กงานใหญ่ เรามีไว้บริการรองรับ ลูกค้าทุกๆท่าน โทรสอบถามสำรองจองคิวกันได้เลยนะครับ ข้างในก็กำลัง check sound เช็คเสียงกันอยู่นะครับด้านหน้า มีงานมีการนะครับ อย่าลืมเรียกใช้ เครื่องปั่นไฟ พรเจเนเรเตอร์ เครื่องปั่นไฟโคราชนะครับ นี่เรามาถึงอำเภอชุมพวงนะครับ ใน ที่ว่าการอำเภอชุมพวงนะครับเนี่ยในลานที่ว่าการอำเภอ ครับ ยินดีให้บริการนะครับ ใกล้ไกลเรียกใช้กันได้เลย
สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ 10 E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  2.